ขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้ะ เฮาก็มาโรยพริกหอมกระเทียม ใส่เข้าไปหลายๆโลด เฮากินเนาะ เฮากินเอง เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาบ่ต้องย้าน เฮาบ่ต้องหวงของ กระเทียมก็ถูกๆเนาะ บ่ได้แพงเนาะ แล้วก็งา งา ใส่เข้าไป ให้มันสวยงาม ราดน้ำเลยจ้ะ ราดน้ำลงไป น้ำให้มันท่วมกุ้งเลยค่ะ ต้มพอดีเลยค่ะ นี่ น่าแซ่บ น่าแซ่บบ่จ้า เบิ่งเด้อ เฮาก็แช่น้ำไว้ เพราะว่าเฮากดกุ้งอะ น้ำนี่เฮาต้อง น้ำนี่เฮาต้อง เฮาต้องต้มให้เย็นก่อนเด้อจ้ะ ค่อยเอามาวาง ค่อยเอามาเทราดในโตกุ้ง เดี๋ยวเพิ่นสิบ่งาม นี่เด้อค่ะ แล้วล่ะ บัดทีนี้เฮาก็มานั่งกิน นั่งถ่ารอค่ะ สี่ชั่วโมงก็กินได้เด้อจ้ะ เข้าตู้เย็นไว้เรียบร้อย ก็คือเข้าตู้เย็นไว้เด้อจ้ะ งามบ่จ้า สีสันงามบ่ ขอบคุณค่ะ ถ้าว่ามันมีประโยชน์ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วันจะมาทำ มาแบ่งปันวิธีทำน้ำยำนะคะ น้ำยำกุ้งนะคะ กุ้งดองนะคะ พี่วันจะเอาใส่น้ำนิดนึงนะคะ มันมันใส่น้ำนิดนึงให้พอประมาณนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ ถ้าเฮาบ่ต้มมันก็บ่นั่นเนาะ น้ำกระเทียมนะคะ พี่วันจะใส่ประมาณ ใส่เยอะๆเลยจะได้อร่อย น้ำกระเทียมดองซื้อมากระปุกหนึ่งใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาให้มันเค็มนะคะ มันจะได้ใส่สักสอง สอง ชิม มันจะอร่อย ใส่น้ำปลาเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำกระเทียมดองเทียมดองมันหวานอยู่แล้ว พี่วันจะไม่ใส่ พี่วันจะใส่ซอสเทริยากิลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ ให้มันหอม ให้มาดองกัน เดี๋ยวลองชิมที่มันจะหอม อร่อยมาก ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวมาดองกัน เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน เอาไปต้มน้ำก่อน หอม เอ้ย กระเทียม พริกเด้อค่ะ เอามาหั่น หั่น หั่นไป หั่นบ่ หั่นไป หั่นประมาณนี้ หั่นประมาณนี้ เฮาสิได้กินนำเนาะค่ะ เฮาสิได้กินนำเนาะค่ะ หั่นไป หั่นกระเทียมพริก เตรียม เตรียมยำเด้อค่ะ น้ำยำก็ต้มไว้แล้ว รอให้เย็น เฮาก็มาเทใส่นะคะ เดี๋ยวเฮามาเรียงกุ้งกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮามาหั่นพริกกระเทียมก่อน ใส่ไปประมาณนี้เด้อค่ะ หั่นประมาณนี้ เห็นบ่เนาะ บ่แม่นมันสูงไปบ่ แล้วก็พริก พริกนี่ก็หั่นค่ะ หั่นบ่ต้องให้มัน ให้มันบางหลาย หั่นพอดีพอดี หั่นสิใส่พริก พริกแดง มันจะงาม พริกเขียวนำแหน่จักหน่อย แดงเขียวอ่ะ ก็สิ เฮาก็หั่นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเฮากัดกินพอดี เอา เอา เอาที่เฮาสะดวก เฮาเฮ็ดประมาณใดก็ได้เด้อค่ะ หั่น หั่นน้อยๆ หั่นใหญ่ๆ หั่นบางๆ มันอยู่ที่เฮาหั่น แต่พี่วันสิหั่นส่ำนี้เนาะค่ะ ยำ โอ้ย ดอง กุ้ง กุ้งดองซี ซีอิ๊วเกาหลี ผสมเด้อค่ะ ส่วนผสม กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี หั่นพริกเนาะค่ะ กุ้งเนาะค่ะ กุ้งสิใส่โตบ่ใหญ่เด้อค่ะ กุ้งกุลาดำ พี่วันสิเอา พี่วันสิเอา เอาแต่โตเด้อจ้ะ อันนี้บ่เอา อันนี้บ่เอา อันนี้ อันนี้สิเก็บไว้ ไว้จะทอด เนี่ย พวก พวกนี้เขาอะ เดี๋ยว พวกนี้เขาอะเก็บไว้จะทอด มันที่นี่เฮา เฮาก็มาหั่นเอา เอาเส้นมันออก เส้น เส้นมันสิมี มันสิมีอยู่ข้างในนะคะ เฮาก็หั่นเอาออก หั่นเอาออกให้หมดค่ะ มันสิมีข้างล่างนำเด้อ มันสิมีข้างล่างนำเด้อจ้ะ เส้นเนี่ย เฮา เฮาสิ เฮาสิต้องดึงออกให้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นไส้ขีบเพิ่นเนาะ เนี่ย ฮะ กุ้งเนาะค่ะ อ่า กุ้งก็โตบ่ใหญ่หลาย ใส่กุ้งกุลาดำเนาะจ้ะ พี่สิ พี่ว่านสิตัดออกก่อน ตัดเอาตัวนี้ออก เอาเฉพาะตัวนี้มัน นะคะ มาที่นี่เราก็มาแกะ มาแกะเราก็มาเอาใส่ เอาอันนี้มันออก เดี๋ยวค่อยมาเอาออกทีหลัง อ่า ไอ้นั่นเพิ่นน่ะอิหยังก็มันเพิ่นเอาไว้แต่เฮ็ดอย่างอื่นนะคะ เอาเอา เอาไว้แต่เฮ็ดอย่างอื่นเราต้องเอาออกให้หมดเลยเด้ค่ะพวกไส้เพิ่นน่ะ เพราะว่าบางเทื่อเรากินน่ะมันสิ ท้องเสียได้ เพราะเรากินดิบเด้อ เราต้องค่อยเราเฮ็ดนะ เนี่ยข้างไส้มันน่ะมันจะมันสิมีข้างล่างนำข้างบนนำเด้อค่ะเราต้องเอาออกให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยมานั่งกิน ได้ประมาณนี้นะจ๊ะเราก็มาเฮ็ดเอาอันนั้นมันออกแหม เอาออกนี่หม้องนี้มันแหมเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เราต้องดึงออกให้หมดเลยเด้ มีฮอดข้างล่างข้างเทิงพู้น เราต้องดึงออกให้หมดเราก็มาล้างสะอาดนะคะ ข้างข้างเทิงข้างล่างก็สิมี เขาดึงเขาดึงแบบใดจ้ะพี่วันดึงในแบบฉบับของพี่วันเนาะ เนี่ยออกให้หมดเลยเด้อค่ะ แค่ว่า เราหั่นออกหน่อยๆนะ มันต้องเอาออกให้หมดเลยเด้อค่ะ กุ้งล้างแล้วเด้อจ้ะเราก็มาเรียง เรียงงามๆเด้อจ้ะ เรียงไว้ เรียงไว้ให้มันนั่นงามๆเราก็ มาเทอันนั้นราดลงไป กดแน่นๆ เรียงแบบ เรียงเรียงงามๆเรียงไว้ เรียงให้เพิ่นแบบว่าเพิ่นเพิ่น เอาอยู่ที่เราเรียงเรียงแบบใดเนาะ มาที่นี่เราสิได้เอามาเฮ็ดกิน ครึ่งกิโล กินได้หลายเทื่ออยู่จ้ะ เรียง เรียงกดลงไปล้างให้สะอาดเด้อจ้ะล้างแป้งพี่ว่าลืม ล้างแป้ง แป้งมัน ล้างโซดาก็ได้ ล้างมันสิบ่มีคาวเลยเด้อจ้ะ มาที่นี่เราก็มาเรียง กดนั่น แบบนี้